เป็นต้อกระจกค่ะเขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรยเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นอ,อ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางๆมัวๆ แพ้แตงสว่างคุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว,กว่านะคะ <c oughs> ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วคุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตาโมวตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรก,แร,กรู้สึกว่าหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงป้ามั่นใจมากเลย <c oughs> เป็นต้อกระจกมาเกือบ2ี่ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตาตาฟ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทกไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฟ้าเป็นอะไรมองไม่ชัดอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่ อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นเป็นต้อกระจกมาทานอันนี้ก็คือได้ผลอันนี้แค่ได้สองเดือนไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ